ที่เขาไปเรียนอภิธรรมนะท่องกันแทบเป็นแทบตาย นะเราไม่ต้องเรียนอย่างนั้นหรอกนะเราดูของจริงไป เราเห็นอย่างที่เขาท่องนั่นแหละนะเพียงแต่เราไม่รู้จักชื่อเท่านั้นเอง แต่ว่าสภาวะทั้งหลายเนี่ยมันจะเห็นด้วยตัวของเราเอง ถ้าเห็นด้วยตัวเองนะมันแจ่มแจ้งเองประทับอยู่ในจิตใจไม่ลืมนะ ไม่เหมือนการท่องตำราท่องตำราเนี่ยความจำไปอยู่ที่สมองนะไม่ได้อยู่ที่จิต นะ สมองเสื่อมเมื่อไหร่ก็ลืมหมดนะหรือไม่สนใจสักพักเดียวก็ลืมหมด แต่ถ้าสภาวะใดนะ ปรากฏการใด มันกระทบเข้าที่จิตนะประทับลงที่จิตแล้วเนี่ย มันจำข้ามภพข้ามชาติได้นะ เวลาเราตายไปเนี่ยอย่างเราเคยฝึกจนจิตเป็นผู้รู้นะแล้วเดี๋ยวก็เป็นผู้หลงเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้ ฝึกได้อย่างเงี้ย ชาติต่อไปนะ เกิดมาใหม่นะไม่รู้จักธรรมะอะไรสักข้อเดียวเลยนะ อาจจะมีอะไรที่ทำให้เราตกใจขึ้นมานะ เช่นไฟไหม้ใกล้ๆบ้านนะหรือ เขายิงปืนใหญ่ตุ้มขึ้นมาใกล้ๆเรานะไม่ทันระวังตกใจนะ พอตกใจปุ๊บเนี่ยแทนที่จะเตลิดเปิดเปิงนะตัวรู้นี่มันจะผุดขึ้นมาเองเลยนะ ตัวรู้มันผุดขึ้นมาเองเพราะชาติก่อนๆมันเคยสะสมมาแล้ว นะมันไม่ได้อยู่ที่สมองมันอยู่ที่จิต เนี่ยเป็นเป็นวิบากฝ่ายดีที่จิตมันสะสมไว้ หรือ บางคนก็สะสมวิบากฝ่ายชั่วเยอะเห็นไหม อย่างทำไมเราโกรธง่ายนะ โกรธง่ายอันนั่นก็โกรธไอ้นี่ก็โกรธนะทั้งๆที่ชาตินี้มีแต่คนเอาใจก็ยังหงุดหงิดไปทุกสิ่งทุกอย่าง หงุดหงิดกระทั่งหมากับแมวนะอากาศร้อนอากาศเย็นอะไรหงุดหงิดหมดเลย ก็เพราะมันสะสมสันดานเอาไว้นะ ข้ามภพข้ามชาติมานี่ขี้โมโหเนี่ย เนี่ยมันสะสมลงที่จิตนะ เนี่ยจิตก็เหมือนคลังนะเก็บข้อมูลอันมหาศาลเลย แต่ต้องเป็นข้อมูลที่แรงนะก็ประทับลงที่จิต ถ้าข้อมูลปกติให้เข้าสมองไป เดี๋ยวก็เสื่อม งั้นอย่างถ้าเราภาวนานะเราเคย ได้จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้แล้วเนี่ย ไม่ยากที่ผู้รู้จะเกิดแต่ถ้ายังไม่เคยมีก็ยากเหมือนกันแหละที่จะได้ผู้รู้ขึ้นมาต้องฝึก ของฟรีไม่มี คนที่เขาได้ง่ายเพราะเขาเคยฝึกมาแล้วนะ คนที่ไม่เคยฝึกก็ยากหน่อย